สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เช้าเนาะ เมื่อวาน มาลองแล้วได้1 2 3 4 5 6 7เมื่อวานลองได้7ร่องแล้วนะเพื่อนๆดูอย่างสวยเลย เมื่อวานถ่ายไว้อยู่แต่ เมมมันเต็มแล้วก็ตัดต่อแล้วมันไม่ได้ผมก็เลยลบออกเนาะเอาถ่ายใหม่ดีกว่าวันนี้ ให้เพื่อนๆดูนะ เราจะปลูกถี่นิดนึงนะเพื่อนๆ เหมือนที่คุยกันเนาะ ตัวเนี้ยของเพื่อนบ้านข้างๆเนี่ย เอาเพื่อนๆดู ของเพื่อนบ้านปลูกก่อนยังไม่ถอนนะของเราปลูกที่หลังถอนแล้วเราปลูกรอบสองอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ เราจะมา ถ่ายให้ดูนะ ตัวนี้เรามีเด็กๆมาช่วยเมื่อวาน วันนี้ก็มา สองคนนะ โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
จ้า มีธรรมชาติ สลัด เยอะแรงเลยดี นึกแล้วนะ เดี๋ยว นึกจะกล้าหวาน ก็มาไป
มันใส่ปุ๋ยด้วยมันเลยงงหลายอย่าง
มันเสร็จก่อนสิ
ต้องอันนี้ก่อนให้มัน ตัดดินก่อน
นึกถึงแน่
โอเคนะครับเพื่อนๆนี่เรา เสียบสองร่องให้ดูก่อนเมื่อกี้นะ ตัวที่เสียบเมื่อกี้นะ ตัวนี้มันดินมันจะแข็งนิดนึงมันต้องมาไถพรวนอีกนิดนึงนะพอดีตัดต้นแล้ววันนี้ต้องออกตลาดเนาะต้อง ลองเสียบดูด้วย เรามาวัดดู เรา ระยะร่องนะเพื่อนๆสรุปแล้วไม่ปัดนะที่เพื่อนๆกลัวท้ายเขาปัด ก็ ระยะร่องก็ เมตร 10นะเพื่อนๆ เมตร 10รถไถเล็กเรา เดินตามก็ เมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเข้าได้นะเพื่อน เมตร 10เมตร 20ตัวนี้ เมตร 5นะเพื่อนๆโอเคถือเป็นมาตรฐานเมตร 10เมตร 20เมตร 10นะเพื่อนๆคือ เมตร 15อันนี้เมตร 15 เม็ดยี่ คือมันจะ แล้วแต่ไอเรามัน ล้อไอรถมันจะเบี่ยงนิดนึงเนาะสรุปแล้วเฉลี่ยน่าจะที่เม็ด10นะเพื่อนๆนะ ร่อง อยู่ที่เม็ด10โอเคเราเหลือต้น นิดนึงนะเพื่อนๆเหลือต้นนิดนึงเราเลยมาเสียบเมื่อวานเรามา ลูกสาวลูกชายมาช่วย ตอนนี้ก็ มาสองคนกับแม่บ้านนะ ไม่มีคนโรยปุ๋ยนะเราก็ <coughs> ทำที่ใส่ปุ๋ย DIY นะเพื่อนๆเด้อ ลง <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
กระตุกเชือกเอาเหรอคะ
จะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลอง โอเคพอจะเธอมาถ่ายปุ๋ย DIY ฉัน คือใส่สโล3แล้วเก็บไม่ทันนะ เนี่ย เราก็เขย่าเชือกไง เนี่ยนะ control หน่อยแม่ ถ่าย control หน่อยเนี่ยเชือกเราเขย่านะ เนี่ยมันก็จะลงทีละนิดละนิดนะเพื่อนๆ เราก็ control ทั้งผาน control ทั้งปุ๋ยนะ โอเคเลยนะ แล้วก็มัดสวิตช์ <laughs> มัดสวิตช์ไว้นะ
เดี๋ยวปุ๋ยหกหมด
อันนี้ก็ เบี้ยวนิดนึงนะ ปกติ ที่ว่าเนี่ยก็คือตรงนี้มันเบี่ยงออกใช่ไหมเพื่อนเบี่ยงออก จากล้อเนี่ยให้มันเหยียบล้อเดิมอ่ะเพื่อนคือ เวลา วิ่งไปกลับอ่ะให้มันเหยียบตรงกลางล้อเดิมเลย ตรงกลางล้อเดิมนะเพื่อนๆมันจะไม่มีการ เป๋นะเพื่อนๆนะโอเคนะ เนี่ยระยะคือ เราลงไปใช่ไหม ตรงเนี้ยเนี่ยเบี่ยงผิดอ่ะ ให้มันไปกับล้อเนี่ยเพื่อนๆให้ไปกับล้อเลยเนี่ยให้มันไปกับล้อเนี่ยให้เหยียบล้อหน้าให้เหยียบตรงนี้ นะเพื่อนๆนะ ทีนี้ ขึ้นลงเป๋ซ้ายเป๋ขวามันก็อยู่ที่ เราตั้งโซ่ให้มันได้ อย่าให้มันเป๋ซ้ายเป๋ขวานะเพื่อนๆนะ โอเคเนาะเดี๋ยว จะวัดให้ดูอีกรอบ ตัวนี้ก็ เม็ดยี่เพื่อนเม็ดยี่ ตัวนี้เป๋ออกไปเม็ดสาม มันเป๋ เม็ดสาม เนี่ยตัวที่มาตรฐานทั่วไปมันจะอยู่ที่เม็ด10นะเพื่อนๆเม็ด10ตัวนั้นมันออกจะเป๋ออกนิดนึงพอดีมัวแต่ control ปุ๋ยเนาะ อย่างตัวไหน ตัวนี้ก็ได้ แบบมาจากที่อะไรนะเขาเดินแล้วเขาใส่เป๊ป แล้วใส่ถุงปุ๋ยข้างอ่ะเพื่อนๆที่เขาใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยข้างๆนะ โอเคเนาะเพื่อนๆปลูก แล้ววันนี้มา2 คน เพราะว่าจะ สายๆก็จะไป ออกตลาดด้วยวันนี้เนาะเพื่อนๆโอเคครับเราจะรีบปลูกให้หมด ต้นที่เหลือเนาะ เดี๋ยว ถ้าสมาชิกพร้อมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เต็มระบบอีกรอบเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคสวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ